ครับสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านครับ มาพบมาเจอกันนะครับ ตอนนี้ก็เวลานะครับก็ถือว่า เที่ยงครึ่งพอดีนะครับ เที่ยงครึ่งพอดีนะครับ เป็นวันที่ 27 นะครับ มาพบมาเจอกัน ครับมื้อนี้เป็นวัน ที่ 27 วันศุกร์นะครับวันศุกร์มาพบมาเจอกัน เที่ยงครึ่งนะครับ แอดวิไลกะไปร่วมนะครับประชุมโครงการเกษตรยั่งยืนกับหน่วยงานสปก.พึ่งกลับมานะครับ ใส่เวลาประชุมอยู่ประมาณ2ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ไปประชุมเกษตรยั่งยืน หน่วยงานสปก.เพิ่นจะมีโครงการช่วยเหลือเกษตรกรแบบยั่งยืนนะครับ เพิ่งเสร็จกลับมานะครับ ได้ตัวเลขแนวทางครับของเซียนหนองบัวครับมาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกัน แนวทางเซียนหนองบัวนะครับ งวดที่ผ่านมาครับสถิติเพิ่น แตก 63 ตรงๆนะครับ แนวทางชุดบน นะครับ 863 ปรากฏว่าเลขวิ่งนะครับ แนวทางบนล่างนะครับ เป็นสูตรบนล่าง8นี่ไปหลักร้อยเลยนะครับ คุณพ่อคุณแม่ 8 ไปหลักร้อยเลยนะครับ 3 มาหลักหน่วย แนวทางชุดบนแตก 8 6 3นะครับ 6 3 ตรงๆสำหรับเซียนหนองบัว แอดวิไลเช็คเบิ้งคอมเมนต์นะครับ FC ก็รอคอยกันหลายอยู่สำหรับเซียนหนองบัวนะครับมือนี้ได้มาแล้วนะครับ ถือว่าได้มาแล้ว แล้วก็ขอบอกข่าวดีเลยว่างวดนี้ คลิปนี้เป็นคลิปเดียวจบก็คือเซียนหนองบัวนะครับ เพิ่นจะเน้นย้ำพร้อมเลยมือนี้นะครับ จะสรุปวงกลมให้เลย ตัวเลขจะถูกอกโดนใจ FC คุณพ่อคุณแม่กันบอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังแรงใจเซียนหนองบัวนำ ให้กำลังแรงใจแอดวิไลนำนะครับ จะได้ก็ขอกราบขอบุญขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ทุกยอดไลค์ยอดแชร์ ที่คอมเมนต์มาให้กำลังแรงใจกันนะครับ อากะซุ่มเสียงก็ยังหมืบๆอยู่นะครับ คุณพ่อคุณแม่กินยา ตอนนี้2-3วันต่อเนื่องเลยนะครับ จังใดกะต้องขออภัย นะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงคุณพ่อคุณแม่กะดูแลสุขภาพคือกันเด้อครับ บ่ถือว่ากับสุนหนักนะครับ แต่ว่ากับพ่อไปได้มาได้พ่อล่ำค้านนะครับ มีปวดหัวเป็นบางช่วงเวลานิดหน่อยนะครับ เตรียมสมุดปากกาไว้นะครับ คุณพ่อคุณแม่นี่คือหลักฐานงวดที่ผ่านมา 16 ธันวาคมครับ 2567 แตก 63 ตรงๆวิ่ง 8 กับ 3 8 อยู่หลักร้อยนะครับ 3 อยู่หลักหน่วยนะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลจะให้แคปหน้าจอพร้อมกันอีกรอบหนึ่ง เข้ามาเขียน ตัวเลขแนวทางงวด 2 มกราคม 2568 พร้อมกันเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ เลขวิ่งนะครับเริ่มจากเลขวิ่งกันก่อน วิ่งครับเซียนหนองบัวได้มาที่ 3 กับ 2 ครับ3 กับ 2 ครับ แนวทางเป็นสูตรมัดรวมบนล่างนะครับเป็นบนล่างนะครับคุณพ่อคุณแม่ เป็นสูตรมัดรวมบนล่าง เบิ่งให้ดี ต่อไปจะเป็นชุดจับคู่กันเลยนะครับชุดจับคู่ครับ เริ่มจากครับคู่แรก เริ่มจากคู่แรก แอดวิไลเช็คเบื้องแล้วครับมีทั้งเบิด10ชุดนะครับชุดเต็มเพิ่นนะครับ10ชุด คู่แรกครับ 6 1 7 2 8 3 6 2 ต่อไปครับ 6 3 8 1 8 2 2 3แอดวิไลมีความเชื่อลึกๆนะครับ FC ว่าแนวทาง เซียนหนองบัวจะแตกอีกรอบนี้นะครับ มีความเชื่อลึกๆว่าจะแตก นะครับแนวทางของเพิ่น2 3ต่อไปครับ2คู่สุดท้ายคือ 7 1 7 3มี10ชุดนะครับคุณพ่อคุณแม่ คือแอดวิไลบอกนะครับมือนี้เซียนหนองบัวมา จะมาสรุปให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันเลยคือสรุปให้เลยนะครับเอาครับแคปหน้าจอกันครับแนวทางตัวเลขของ เซียนหนองบัวนะครับ เดี๋ยวให้แคปหน้าจอพร้อมกันทั้งของเก่าของใหม่กันเลยนะครับ กับงวดที่ผ่านมานะครับจะได้เปรียบเทียบกัน FC จะได้เปรียบเทียบกัน นะครับทั้งของเก่าของใหม่นะครับแคปหน้าจอกัน งวดที่ผ่านมานะครับแอดวิไลสรุปให้วันที่4เลยนะครับหลังรัฐบาลประกาศผลงวดวันที่10งวดวันที่1ธันวาคมกับวันที่4ก็ปล่อยมากกับสรุปเลยวันที่4แค่นั้นนะครับ ถือว่าเร็วมากงวดที่ผ่านมางวดนี้ ครับมาสายแน่จังหน่อย แต่ว่ากะยังทันอยู่นะครับเวลายังอีกหลายวันอยู่นะครับ แต่ว่ามาคลิปเดียวจบคือสรุปเลยงวดนี้นะครับเข้ามาติดตามกันว่า เซียนหนองบัวเพิ่นจะสรุปให้เป็นตัวใด วิ่งบนล่าง 3 กับ 2 นะครับ ทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ 3 กับ 2 3 ยังยั่งอยู่นะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ตามเบิ่งจากเลขวิ่งงวดที่ผ่านมาได้ 8 กับ 3 งวดนี้ได้ 3 กับ 2 นะครับ จับคู่ครับมี 61 72 83 62 63 81 82 23 71 73 นะครับ มี 10 ชุดนะครับ เฮามาเบิ่งตัววงกลมของเซียนหนองบัวกันนะครับว่าเพิ่นจะวงกลมให้เป็นตัวใด คู่แรกครับ วงกลมไปที่ 61 คู่ที่ 2 ครับ 72 คู่ที่ 3 ครับ 83 คู่สุดท้ายครับคือ 62 สี่คู่เลี่ยงกันเลยนะครับ 61 72 83 62 ถือว่าสรุปเลยนะครับ มื้อนี้วันที่ 27 นะครับ วันที่ 27 วันศุกร์ สรุปให้วันที่ 27 นะครับ ลงเป็นลายลักษณ์อักษรไป สรุปวันที่ 27 ธันวาคม 2567 นะครับ นี่คือมือที่สรุปแนวทางนะครับ สรุปให้วันที่ 27 นะครับแคปหน้าจอไว้พิจารณาครับฝากตอนกันเซียนหนองบัวครับ งวดประจำวันที่ 2 มกราคมครับ 2568เบิ่งให้ดีนะครับ คุณพ่อคุณแม่ระหว่างของเก่าของใหม่นะครับ วันที่ชัดเจนนะครับ สรุปให้4คู่ครับงวดนี้แนวทางบนล่าง อาจารย์ใดก็ให้ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ ได้โชคได้ลาภกัน ถือว่าต้อนรับปีใหม่กันเลยครับ กับแนวทางเซียนหนองบัวนักคำนวณและก็แอดวิไลครับนำเสาะแสวงหามาฝากคุณพ่อคุณแม่กัน บ่ว่าสิเปลี่ยนสำนักเก่าสำนักใหม่แน่นะครับ คุณพ่อคุณแม่ค้าเข้ากันไปเฮาชอบสำนักใดเฮาก็จังตามนะครับ ถ้าเฮาบ่มักเฮาก็ปล่อยผ่านนักคำนวณล้วนแล้วแต่อยากให้ FC คุณพ่อคุณแม่มีโชคมีลาภกันทุกคนนะครับ เพิ่นให้ตัวเลขแนวทางเฮามาเพิ่นแห่งอยากให้ถูกนะครับ คุณพ่อคุณแม่ให้เข้าใจตามนั้นนะครับสุดท้ายนี้แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปเดี๋ยวต่อไปจะเป็นสำนักใดนั่นรอติดตามกัน อยู่ดีมีแห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ